หนีบผม everyday look อย่างไรให้รวดเร็วประหยัดเวลานั่นเองก็คือถ้าคุณดูคลิปนี้จบแล้ว รับรองว่าแบบคือแบบหนีบผมได้แล้วก็แบบหนีบผมได้รวดเร็วชัวร์ก็คือเราจะหนีบจากจุดที่มีปัญหาก่อนอันนี้นะคะ ก็คือเป็นจุดที่แบบสำคัญเลยก็คือให้น้องๆเนี่ยหนีบจากจุดที่มีปัญหาก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง Follow B Channel นะคะตริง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 
อุ้ยปากซีดมากเลยอะ
เดี๋ยวขอตัวไปทาลิปก่อนนะคะ
ทำไมดูจนจังเลยทำไมชีวิตฉันดูจนอะไรขนาดนี้
โอ เค พร้อมแล้วใช่ไหมคะทุกๆคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนเห็นเราหัวยุ่งๆแบบนี้ ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าแบมมาทำอะไรนะคะ ก็คือแบมมาหนีบผมนั่นเอง ซึ่งหนีบผมที่เราจะมาหนีบในวันนี้นะคะ เป็น everyday look ของแบมนั่นเอง หรือว่าเป็นลุคหนีบผมนะคะ ปกติที่แบมเนี่ยชอบหนีบในชีวิตประจำวันนะ เพราะว่า
แบบช่วงนี้สภาพหนังหัวก็มีความแย่มากๆเลยโอเค ตั้งแต่แบบไอ้ขาตั้งกล้องพังไปคือทุกอย่างพังมากๆนะคะสภาพหน้าคือพัง
นะคะสำหรับผมที่ทรงผมที่แบมจะหนีบในแต่ละวันเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นกันว่าแบบผมแบมมีความยาวขึ้นนิดนึงแล้วนะยาวขึ้นนิดนึงแล้วสัก นี่นะคะ ความจริงในแต่
วันที่แบมหนีบเนี่ยแบมไม่ค่อยมีอะไรแบบหนีบยุ่งยากเลยนะเดี๋ยวแบมขอเสียบที่หนีบผมก่อนนะคะสำหรับที่หนีบผมของเราแนะนำทุกครั้งแต่ก็อันเดิมนะคะทุกคน
นี่มัน
จะพังอยู่แล้วอะไม่เข้าใจตัวเองมันจะพังแต่ทำไมฉันถึงไม่ซื้อใหม่ไม่นะคะเราจะประหยัดเนาะเราจะไม่ซื้อใหม่แต่ถ้าสมมติว่าคลิปนี้อยู่ดีๆมันระเบิดก็ต้องปล่อยให้มันระเบิดไปนะคะ
แต่ถ้าสมมติว่าคลิปนี้อยู่ดีๆมันระเบิดก็ต้องปล่อยให้มันระเบิดไปนะคะ
A few moments later.
สำหรับคลิปเนี่ยก็คือมันจะมีความง่ายๆมากๆเลยนะทุกคนก็คือมันจะหนีบแบบรวดเร็วตรงแล้วก็เป็น everyday look ที่แบมหนีบในแต่ละวันเพราะแบมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่กับไอ้พวกเครื่องสำอางหรือพวกเครื่องหนีบผมนานๆเพราะมันร้อนให้รวบผมขึ้นครึ่งหัวเลยนะคะแบบปกติแบบที่ทุกคนแบบชอบรวบกันเลย
มันก็จะไวกว่านะคะ มันก็จะไวแบบถ้าสมมติว่าเรารวบผม
ต่อไปนะคะหลังจากนั้นอุปกรณ์ของเราก็คือหวีนั่นเองค่ะซึ่งหวีที่แบมใช้นะคะก็คือแบม
จะใช้แบบที่มันมีความชิดๆกันนิดนึงเพราะว่าเวลาเราหวีหรือว่าเวลาเราจะหนีบเนี่ยก็คือเราจะตักเขาขึ้นมาแบบนี้แล้วก็หนีบเข้าไปเลยมันก็จะได้มีความถี่แล้วผมก็ไม่ร่วงด้วยนะสำหรับคนที่ผมมีความหนามากๆหรือว่าไม่ค่อยโดนความร้อนมาก่อนเนี่ยก็จะต้องใช้ความร้อนของที่หนีบผมเนี่ยให้มันเยอะหน่อยอย่างเช่นแบบใช้ประมาณ180ถึง100องศาไอ้200องศาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ผมอ่ะมันมีความตรงตลอด
พอที่หนีบผมแบมร้อนเสร็จปุ๊บแล้วก็ส่วนเวลาที่แบมจะหนีบ
ก็คือเราจะหนีบจากจุดที่มีปัญหาก่อนอันนี้นะคะก็คือเป็นจุดที่แบบสำคัญเลยก็คือให้น้องๆเนี่ยหนีบจากจุดที่มีปัญหาก่อนนะคะอย่าง
เช่นของแบมเนี่ยแบมเป็นคนที่ผมข้างๆมันจะฟูแล้วก็ผมข้างหลังจะฟูอะไรอย่างเงี้ย ส่วนข้างบนมันจะไม่เท่าไหร่นะคะแบมก็จะหนีบจากข้างๆ
ก่อนอย่างเช่นข้างๆตรงนี้ที่เห็นว่ามันมีความหยิกอย่างเงี้ยแบมก็จะเอามือซ้อนเข้าไปอย่างนี้แล้วก็หนีบจากข้าง
ก่อนแล้วก็หนีบข้างบนถูๆข้างบนแบบนี้แล้วก็รวบลงมาเลย
นะคะหนีบรูดๆข้างบนแล้วก็ งอลงมาอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือมันจะมีความง่ายนิดนึงถ้าสมมติว่าเรา
ทำให้ข้างบนมันตรงแล้วแบบไอ้ตรงช่วงโคนผมมันตรงแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะมีความง่ายที่แบบพอไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เนี่ยพอข้างบนผมมันโคนมันตรงแล้วมันจะไม่ฟูเท่าไหร่นะคะมันก็จะทำให้แบบผมอะมันมีความตรงตลอดเวลา
เวลาแบมหนีบแบมจะชอบใช้แบบนี้ ถามว่างอไปเลยไหมบางวันแบมก็งุ้มบางวันแบมก็ไม่งุ้มแต่วันนี้แบมจะไม่งุ้มแล้วกันเพราะว่าแบมอยากได้ผมที่ค่อนข้างมีความตรงนิดนึงนะคะ ข้างหน้านะคะอันนี้คือแบมจะหนีบแบบที่ทุกวันที่แบมหนีบแบบรวดเร็วเลยนะก็คือแบมจะหนีบไปก่อนแล้วก็มาดูที่หลังว่าตรงไหนมีปัญหานะคะก็คือแบมจะหนีบแบบฟึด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 เลยทุกคนแบบไม่ได้สนใจว่าแบบมันจะดีหรือไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบมจะหนีบไปเลยอะ
ส่วนไอ้ฝั่งนี้นะคะแบมจะพยายามเอียงมาฝั่งนี้ให้มากที่สุดแล้วก็เอาผมที่มันอยู่แบบแถวๆตรงเนี้ยมาทางนี้เพราะแบมถนัดฝั่งนี้นะคะแบมก็จะดึงเขามาทางนี้แล้วก็หนีบตรงโคนๆถูๆๆตรงโคนๆเขาก่อนนะทุกคนเพราะว่าแบมรู้ว่าตรงโคนอ่ะมันจะไม่ตรงนะคะมันจะฟูตรงโคนเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเราหนีบตรงโคนแล้วลูดลงมามันก็จะมีความแบบ ตรงดูสวยดีนะคะ
มันก็จะมีความแบบตรงแล้วก็ไม่ต้องฟูแค่แบบมันรู้สึกว่าแค่ผมไม่ฟูก็โอเคแล้วนะคะนี่ข้างที่หนีบส่วนข้างนี้ที่ยังไม่หนีบ
ฉันสั่งผมฉันมากสั่งไว้ตายแล้วนะคะฉันสั่งผมฉันมากสั่งไว้ตายแล้วนะคะมันส่วนข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ
มันจะ ข้างนี้มันอยากถูข้างบนบนนี้มันก็จะถูถูถูแบบนี้ เขาเรียกอะไรแบบย้ำตรงโคนเยอะๆหน่อยเพราะว่าตรงโคนมันเป็นส่วนที่ผมเราไอ โดนเหงื่อแล้วก็มีความที่แบบจะฟูได้ง่ายขึ้นนะคะแบมก็จะชอบย้ำตรงโคนๆก่อน ส่วนตรงผมข้างในเนี่ยทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสค่ะไม่ต้องน้องๆไม่ต้องไปซีเรียสว่าแบบเฮ้ยมันจะไม่ตรงไหมอะไรอย่างเงี้ยคือผมข้างในอะเราเอาแค่ให้มันอะมีความแบบตรงโคนๆตรงไว้ก่อนนะคะให้โคนๆมันไม่ฟูก็พอแค่นั้นอันนี้มันจะใช้มือเลยนะเพราะมันไม่ถนัดนะคะเนี่ยทุกครั้งเวลาแบมหนีบแบมจะย้ำตรงโคนๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ลูดลงมาเลยแล้วก็
จากนั้นแบมก็จะพอแล้วแบมก็จะเอาข้างบนลงมาอย่างนี้เลยนะคะเพราะว่าแบบคือเราเน้นความรวดเร็วไงเพราะฉะนั้นแล้วก็อันเนี้ยถ้าสมมติว่าคนมีเวลาว่างนิดนึงอ่ะก็ให้หนีบแบบนี้ก็ได้นะคะแบบถ้ามีเวลาว่างนิดนึงก็อย่างสมมติเราเผื่อเวลาหนีบผมไว้ในแต่ละวันค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยแบมก็แนะนำให้แบบใช้ เวลาแบบเนี้ยย้ำตรงโคนๆนะคะสำหรับแบบย้ำตรงแถวๆบริเวณโคนๆหัวให้มันมีความลงมานิดนึงนะคะมันก็จะทำให้ผมของเราเนี่ยมีความตรงแล้วก็อยู่ทนได้นานยาวนานยิ่งขึ้นเนาะ
นี่นะคะย้ำๆคนๆแบบนี้ เวลาแบมหนีบแบบนี้ทุกครั้งอ่ะส่วนมากผมแบมอ่ะมันจะไม่ฟูระหว่างวันนะคะแล้วแบมก็ชอบหนีบให้เพื่อนแบบนี้ด้วยมันก็จะไม่ฟูระหว่างวันมันก็จะอยู่แบบอยู่ทั้งวัน
นะเพราะว่าแบบเราย้ำตรงส่วนที่มันมีปัญหาไปแล้วไงเพราะฉะนั้นน่ะไอ้ตรงส่วนที่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่อย่างไอ้ตรงแบบไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราย้ำมันไปแบบ10กว่ารอบอะยังไงมันก็ต้องเป็นเหมือนเดิมอะเพราะว่าแบบไม่ได้มีปัญหาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ถ้าเราไปเน้นตรงจุดที่มันมีปัญหาเหมือนแบบเราคันแล้วเราเกาถูกที่อะทุกคนมันก็จะหายคันใช่ปะแล้วถ้าเราไปเกาตรงที่แบบไม่ได้คันอะมันก็จะไม่หายเพราะว่ามันไม่ได้คันตั้งแต่แรกอะเข้าใจปะ
อู้ฉลาดนี่นะคะส่วนผมข้างหลังแบมจะดึงมาฝั่งที่แบมถนัดนะแล้วก็ย้ำเข้าไปตรงจุดที่เขาชอบมีปัญหา อันนี้คือทริคเลยนะเคล็ดลับสำหรับน้องๆเลยนะคะ เพื่อนแบมอาจจะเป็นประเภทที่แบบเฮ้ยมันต้องหนีบทั้งหัวไว้มันถึงจะตรงอะไรเงี้ยแต่แบมก็ลองทำให้มันดูแล้วนะว่าความจริงคนเราไม่ต้องหนีบผมทั้งหัวก็ได้แบบเหลือให้มันมีดีบ้างก็ได้เพราะว่าแบบผมมันก็เสียพออยู่แล้วอะไรเงี้ย
ปัญหานะคะแบมจะมีปัญหาแถวๆตรงโคนผมตรงนี้ใช่ปะแบมก็จะใช้นิ้วนะคะซ้อนขึ้นไปแบบนี้แล้วก็หวีไอ้ตรงนี้ลงมาก่อนนะ แล้วก็แบมส่วนมากแบมจะหนีบแต่ไอ้ตรงที่มันมีปัญหาเพราะว่าแบมไม่ค่อยมีเวลาว่างมันหนีบทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยแบมจะชอบถูข้างบนแบบนี้นะคะถูๆๆแล้วก็หนีบลงมาเลยนะคะ
อย่างนี้เห็นไหมมันก็จะไม่มีปัญหาแล้วทุกคน ง่าย แต่ถ้าสำหรับน้องๆที่แบบพี่คะผมหนูฟูแบบหยิกมากๆหนีบแค่นี้ไม่ได้หรอกค่ะอะไรเงี้ยก็ถ้าอยากให้ผม
นะคะถ้าอยากให้ผมตรงทั้งวันอันนี้แบมแนะนำนะก็คือหนีบตรงโคนๆไว้ก่อนเนาะเพราะว่าถ้าโคนๆเนี่ยมันได้ยังไงมันก็ดีลูก
หนีบแต่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ยุ่งมากเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มฝั่งนี้กันเลยนะคะฝั่งนี้เนี่ยทุกคนอาจจะบอกว่ามันเป็นฝั่งที่ยากแบมก็คิดว่าเป็นฝั่งที่ยากเหมือนกันไม่ได้บอกว่าเป็นฝั่งที่ง่ายนะเป็นฝั่งที่ยากเหมือนกันนะคะค่อยๆหนีบไปก่อนนะคะ
เราจะหนีบถ้าสมมุติว่าเราหนีบไอ้ตรงที่มันมีปัญหาถ้าสมมุติว่าเราเน้นในตรงที่มันมีปัญหาก่อนอะแล้วถ้าเราแบบเวลาอุ๊ยจะ2นาทีแล้วจะ3นาทีแบบเราอย่างสมมุติว่าเรากะเวลาไว้แค่2นาทีในการหนีบผม
แบบเฮ้ยจะหมด2นาทีแล้วรถจะมาแล้วอะไรเงี้ยยังไงไอ้ตรงที่มีปัญหามันก็แบบเหมือนกับแก้ปัญหาไปก่อนไม่ต้องแบบสวยทั้งหัวก็ได้อย่างแบมอย่างเงี้ยค่ะแบมจะหนีบไอ้ตรงที่มีปัญหาก่อนอย่างเช่นแบมเนี่ยจะผมค่อนข้างหยิกตรงข้างบนใช่ไหมตรงข้างบนตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงแบบไอ้โคนๆตรงข้างหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแบมก็จะหนีบไปก่อนแค่ตอนเช้าแล้วก็เพื่อนแบมอาจจะชอบเสียบที่หนีบผมไว้อยู่แล้วนะคะที่วิทยาลัยอะไรเงี้ยแบมก็จะไปหนีบกับเพื่อนที่หลังที่วิทยาลัยนะคะ
หน้าม้านะคะแบบนี้เนี่ยก็คือแบมจะเอามือนะคะจับไปแบบนี้เลยนะแล้วก็ถูถูถูข้างบนตรงที่เขามีปัญหานะคะแล้วก็เอาออกมาข้างๆแบบนี้สำหรับน้องๆหน้าม้านะคะก็ให้ก้มลงมาเลยนะแล้วก็หนีบไปเลยนะคะ
แบบนี้เนาะ แล้วก็พยายามงุ้มเขานิดนึงนะงุ้มๆตรงนี้นะคะหนีบไปแล้วก็งุ้มๆนิดนึงแบบนี้นะคะถูๆๆข้างบนนี้ก่อนแล้วก็ค่อยๆงุ้มๆแบบนี้มันก็จะง่ายนะคะแบมชอบก้มแล้วก็หนีบแบบนี้เลย เนี่ยหนีบข้างหลังแบบนี้ นะคะแต่แบมคิดว่าแบบมันจะตรงทั้งหัว
แล้วก็เช็คสภาพผมของเราว่าเราพอใจกับความตรงของเขาหรือยังแต่ถ้าสมมติว่ารีบรถโรงเรียนจะมาแล้วหรือว่าจะไปถึงเวลาแล้วค่ะก็ไปเลยนะคะค่อยไปเช็คเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวให้ดู before and after อันนี้ before นะคะอันนี้ after ค่ะ ขอเก๊กขอถ่ายเขาเรียกอะไรนะขอรูปแรกไอ้ขอรูปปกหน่อยนะคะ โอเคนะคะ น้องๆหลายๆคนเนี่ยก็จะได้เทคนิคกันไปแล้วเนาะเดี๋ยวแบมขอถอดที่หนีบผมก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรยากเลยนะคะ พอดีว่ามีคนขอคลิปหนีบผมมาเราก็เลยอยากทำให้นะ โอเค คลิปนี้นะคะ หวังว่าน้องๆจะชอบกันแล้วก็ได้เทคนิคง่ายๆ แบบนี้หนีบไปโรงเรียนแบบสวยๆแต่ช่วงนี้คงจะไม่ได้ไปโรงเรียนกันอีกยาวไกลนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊ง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 ให้แบมด้วยนะ เพราะเวลาที่แบมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้มาชมคลิปก่อนใครแล้วก็ไม่พลาดคลิป แล้วก็ความสนุกของแบมด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะ บ๊ายบาย